อยากอร่อยแบบไม่ยุ่งยาก ทำเองที่บ้านได้เลยค่ะ กับเมนูนี้ ผัดมะเขือยาวหมูสับโหระพาค่ะ ส่วนผสมหลักๆเลยนะคะ มะเขือยาว กระเทียม พริก แล้วก็ใบโหระพาค่ะ ส่วนนี้ก็คือหมูสับค่ะ และน้ำเปล่าที่ผสมน้ำเกลือนะคะ เดี๋ยวเราไปหั่นมะเขือยาวกันเลยค่ะ มะเขือยาวก็หั่นได้หลายแบบนะคะ แต่วันนี้พี่กัญก็จะหั่นแว่นนะ และเอาไปแช่น้ำเกลือเพื่อที่จะให้มะเขือยาวที่หั่นออกมาเนี่ยไม่ดำนะคะ เพราะว่าถ้าหั่นแล้วไม่รีบเอานำไปปรุงนะคะ มันโดนลมแล้วมันจะกลายเป็นสีดำไม่น่ารับประทานจ้ะ หั่นเสร็จก็แช่น้ำเกลือไว้สักพักนะคะ มะเขือยาวนี่มีไฟเบอร์สูงมากนะคะ กินดิบก็ได้กินสุกก็ดีนะคะ แต่ว่าถ้ากินดิบก็ต้องล้างให้สะอาดนิดนึง มะเขือยาวไม่เพียงแต่ช่วยเรื่องการขับถ่ายนะคะ ช่วยเรื่องสายตาและช่วยลดคอเลสเตอรอลในร่างกายด้วยค่ะ กระเทียมพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลงกระทะเลยค่ะ รอน้ำมันร้อนนะคะ ก็เอากระเทียมลงไปเจียวเลยจ้า เจียวสักพักหนึ่งนะคะ ให้กระเทียมเหลืองและส่งกลิ่นหอมนะคะ แล้วเราค่อยใส่หมูสับนะคะ ช่วงนี้พี่กัญก็ฝาก channel ช่องของพี่กัญนะคะ ครัวพี่กัญค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่กัญด้วยนะคะ พอกระเทียมเหลืองแล้วนะคะ เราก็ใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ ปรุงเครื่องด้วยน้ำมันหอยแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ บ้านพี่กัญก็จะมีเครื่องปรุงไม่กี่อย่างนะคะ หลักๆก็น้ำมันหอย เกลือ ซีอิ๊วขาว น้ำปลา น้ำตาลนิดหน่อย แล้วแต่สถานการณ์นะ แต่ส่วนมากก็จะไม่ใช้น้ำตาลนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ จนหมูสุก ใส่พริกนิดนึงนะคะ เป็นพริกซอยนะคะ เพิ่มความเผ็ดแล้วก็เพิ่มสีสัน เพิ่มรสชาติให้กับเมนูนี้นะ ตอนนี้หมูสุกแล้วค่ะ แล้วก็ใส่มะเขือลงไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ เนื้อมะเขือยังขาวอวบสวยใสอยู่เลย น่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวนำมะเขือผัดสักพักหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้มะเขือสุกนะคะ ให้ทั่วๆกันนะคะ ใส่น้ำนิดนึงค่ะ พอขลุกขลิกนะคะ เพิ่มซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ เพื่อปรุงให้มะเขือมีรสชาตินะคะ ผัดต่อจ้า ตอนนี้มะเขือเราก็ใกล้จะสุกเต็มทีแล้วนะจ๊ะ นี่ก็คือแป้งมันนะคะ ละลายน้ำนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำมันหอยนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้ผัดมะเขือของเราจานนี้เนี่ย มีน้ำขลุกขลิกแล้วก็เข้มข้นยิ่งขึ้นนะคะ น้ำไม่ต้องใส่เยอะค่ะ มาค่ะ ใบโหระพา ลงได้เลยค่ะ แต่ผัดไม่ต้องนานนะคะ พอสลดพอ ส่วนใบโหระพานี้ก็ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายเราได้ดีมากๆเลยนะคะ ต่อต้านการอักเสบด้วยค่ะ ช่วงนี้นะ สมุนไพรอะไรที่ช่วยสร้างภูมิคุ้มกัน หรือต่อต้านการอักเสบในร่างกายนะ พยายามหามาทานกันเยอะๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบโหระพา ใบกะเพรา ขิง ข่า ตะไคร้ กระชาย หอมใหญ่ กระเทียม พวกนี้ดีหมดเลยค่ะ แต่ว่าก็ต้องรู้จักวิธีการทานด้วยนะคะ อย่าทานบุกเยอะเกินนะคะ จะทำให้ร้อนในได้ เอาว่าพอประมาณเป็นใช้ได้ค่ะ เราต้องดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ออกกำลังกายด้วยนะคะ มันออกกำลังกายอาทิตย์ละ 3-4 ครั้งนะคะ ตอนนี้อัตตาหิอัตโนนาโถเนาะ ตนย่อมเป็นที่พึ่งแห่งตนเสมอ เสร็จแล้วนะคะ เมาส์มอยมาก็เยอะเนาะ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานเลยจ้ะ นี่ ผัดมะเขือยาวหมูสับโหระพาค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมที่จะเสิร์ฟให้คนที่เรารักทานแล้วค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมไปทำกินกันนะคะ แล้วเมนูต่อไปเป็นอะไรนะ อย่าลืมติดตาม EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ